ก่อนที่คุณจะตื่นรู้ จิตมักส่งสัญญาณเงียบๆแบบนี้มาก่อน โดยที่คุณไม่รู้ตัว บางช่วงของชีวิต เราอาจตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ มันไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความทุกข์ และก็ไม่ใช่ปัญหาชัดเจนใด ๆ ในชีวิต ทุกอย่างรอบตัวยังดูเหมือนเดิม งานยังเป็นงาน คนรอบตัวยังเป็นคนเดิม หน้าที่รับผิดชอบยังอยู่ครบ แต่ข้างในกลับรู้สึกเงียบลง แผ่วลง และไม่อินกับสิ่งเดิมๆเหมือนที่ผ่านมา ความรู้สึกนี้มักทำให้หลายคนสับสน เพราะมันไม่ได้มีเหตุผลรองรับ ไม่มีดราม่า ไม่มีเหตุการณ์กระทบใจ แต่กลับรู้สึกเหมือนหัวใจไม่วิ่งตามโลกแบบเดิมอีกแล้ว หลายคนพยายามหาคำอธิบายกับความรู้สึกนี้ บางคนคิดว่าตัวเองขี้เบื่อ บางคนโทษตัวเองว่าหมดไฟ หรือบางคนกลัวว่าตัวเองกำลังมีปัญหาทางอารมณ์ ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งนี้อาจไม่ใช่ปัญหาเลย แต่เป็นการเปลี่ยนระดับการรับรู้ของจิตอย่างเงียบๆ จิตเริ่มถอยออกมาจากการไหลไปตามแรงดึงของโลกภายนอก และเริ่มหันกลับมาฟังจังหวะของตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เคยทำให้ตื่นเต้น เริ่มไม่ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนเดิม เรื่องที่เคยอยากได้ เคยอยากพิสูจน์ เคยอยากแข่งขัน เริ่มดูห่างออกไป ไม่ใช่เพราะเราเก่งขึ้นหรือเหนือกว่าใคร แต่เพราะข้างในเริ่มถามหาความหมายมากกว่าผลลัพธ์ จิตเริ่มไม่อยากวิ่งเร็วเหมือนโลก อยากเดินช้าลง อยากอยู่กับปัจจุบัน อยากเข้าใจว่าตัวเองรู้สึกอะไรจริง ๆ ในช่วงนี้หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าโลกภายนอกเสียงดังเกินไป ข่าวสาร ความคาดหวัง ความเร่งรีบของผู้คน เริ่มทำให้ใจล้าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ปกติ แต่ตอนนี้เหมือนระบบภายในเริ่มกรองสิ่งที่ไม่สอดคล้องออกไปเอง จิตไม่ได้ต่อต้านโลก แต่เลือกไม่แบกรับทุกอย่างเหมือนเดิม ความรู้สึกไม่อินนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักชีวิต ไม่รักคนรอบตัว หรือไม่อยากมีความสุข ตรงกันข้าม มันคือการที่จิตเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เติมพลังจริง ๆ และอะไรคือสิ่งที่แค่ดึงพลังออกไปเงียบๆ หลายคนจะเริ่มอยากอยู่กับธรรมชาติ อยากอยู่กับความสงบ อยากใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองมากขึ้น ทั้งที่ไม่เคยเป็นคนแบบนี้มาก่อน ในความเงียบนี้เอง จิตเริ่มฟื้นความไวต่อความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ เสียงหัวใจ ความคิดที่เคยถูกกลบด้วยความวุ่นวายเริ่มดังขึ้น ความต้องการที่แท้จริงเริ่มชัดขึ้น และคำถามใหม่เริ่มปรากฏ คำถามที่ไม่เกี่ยวกับเงิน ไม่เกี่ยวกับสถานะ แต่เกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิตอยู่ หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากฝืน ไม่อยากแกล้งทำ ไม่อยากอยู่ในบทบาทที่ไม่ตรงกับใจอีกต่อไป แม้จะยังทำหน้าที่เดิม แต่ข้างในเริ่มอยากซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากขึ้น จิตเริ่มเลือกความจริงภายในมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก และนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองกำลังถอยหลัง ทั้งที่จริงแล้ว จิตกำลังเปลี่ยนทิศทาง การไม่อินกับโลกแบบเดิม คือการที่จิตเริ่มไม่หล่อเลี้ยงตัวเองด้วยแรงกระตุ้นภายนอกเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เริ่มหันไปเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานภายใน ความพอใจเริ่มไม่ขึ้นอยู่กับคำชม การยอมรับหรือความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่เริ่มขึ้นอยู่กับความรู้สึกสงบภายในมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้เองหลายคนจะรู้สึกแปลกแยกเล็กๆ เหมือนยืนอยู่ระหว่างสองโลก โลกเดิมที่คุ้นเคย และโลกใหม่ที่ยังอธิบายไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ก็รู้ว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ความรู้สึกนี้ไม่จำเป็นต้องรีบหาคำตอบ เพราะมันไม่ใช่ทางแยกที่ต้องตัดสินใจทันที แต่เป็นสะพานที่จิตกำลังค่อยๆเดินข้ามไปอย่างช้าๆ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณไม่ได้หลงทาง จิตของคุณแค่เริ่มไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับระดับพลังงานใหม่อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อพาคุณหนีโลก แต่เพื่อพาคุณกลับมาอยู่กับโลกในแบบที่เบา ลึก และจริงกับตัวเองมากขึ้น และในความไม่อินนี้เอง คือสัญญาณเงียบๆว่าจิตกำลังเตรียมตัวสำหรับการรับรู้ในระดับที่ละเอียดกว่าเดิม ระดับที่ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องฝืน เพียงแค่ฟังตัวเองให้ชัดขึ้นทีละนิด เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เมื่อการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นจริง ๆ มันมักไม่ได้เริ่มจากชีวิตภายนอกก่อน แต่มาเริ่มจากความคิดเล็กๆ ภายในที่ค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางโดยที่เราแทบไม่รู้ตัว หลายคนอาจสังเกตได้ว่าช่วงหนึ่งของชีวิต ความคิดของตัวเองเริ่มไม่เหมือนเดิม ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยน ไม่ได้อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเพิ่ม ไม่ได้บังคับให้คิดบวก แต่เหมือนมุมมองบางอย่างค่อยๆ คลี่ออกเองอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เคยคิดว่าต้องเป็นแบบนั้น แบบนี้ เริ่มมีพื้นที่ว่างให้ความเป็นไปได้อื่นๆ เข้ามา ความคิดไม่ได้สุดโต่งเหมือนเดิม ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบสรุป และไม่รีบโทษใครง่าย ๆ จิตเริ่มมองเห็นว่าทุกอย่างมีหลายชั้น หลายมุม และหลายเหตุผลที่ซ้อนกันอยู่ ความเข้าใจไม่ได้เกิดจากการคิดเยอะขึ้น แต่เกิดจากการรู้สึกได้ลึกขึ้น ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนจริง จิตมักจะเปลี่ยนก่อนเสมอ เพราะจิตคือพื้นที่แรกที่พลังงานใหม่เข้ามาทำงาน ความคิดบางอย่างที่เคยวนซ้ำ เริ่มเงียบลงโดยไม่ต้องพยายาม ความกังวลบางเรื่องที่เคยควบคุมใจเราได้ดี เริ่มไม่มีแรงดึงเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะจิตเริ่มมองเห็นมันในมุมที่ต่างออกไป หลายคนจะเริ่มสังเกตว่าตัวเองตอบสนองต่อเหตุการณ์เดิมไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เคยทำให้โกรธ เครียด หรือเสียใจนานๆ ตอนนี้กลับผ่านไปได้เร็วขึ้น ไม่ใช่เพราะชินชา แต่เพราะจิตเริ่มไม่อยากแบกพลังงานหนักๆเอาไว้ ความคิดเริ่มเลือกความเบาโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีใครบอกว่าสิ่งไหนควรหรือไม่ควร ในช่วงนี้ ความคิดจะไม่พยายามควบคุมทุกอย่างเหมือนเดิม ความอยากรู้สึกมั่นคงจากภายนอกเริ่มลดลง และความไว้ใจในกระบวนการของชีวิตเริ่มเพิ่มขึ้น จิตเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องบังคับ และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตลอดเวลา ความคิดเริ่มทำงานร่วมกับความรู้สึกมากขึ้น ไม่ได้แยกขาดจากกันเหมือนที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อย คือการที่จิตเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างอ่อนโยน คำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แต่เป็นคำถามที่เปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจใหม่ๆ เกิดขึ้น เช่น เรากำลังใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรจริงๆ เรากำลังพยายามทำให้ใครพอใจ หรือเรากำลังฟังเสียงของตัวเองมากพอแล้วหรือยัง คำถามเหล่านี้ไม่ได้สร้างความหนัก แต่กลับทำให้ใจเบาลงอย่างแปลกประหลาด เมื่อความคิดเปลี่ยน ชีวิตภายนอกยังอาจดูเหมือนเดิมอยู่พักหนึ่ง แต่ภายในเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การตัดสินใจช้าลง แต่ลึกขึ้น ความอยากเริ่มต้นใหม่บางอย่างเริ่มก่อตัว แม้ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร แต่ก็รู้ว่ามีบางอย่างกำลังรอให้เราเลือกในเวลาที่เหมาะสม ความเปลี่ยนแปลงของจิตในช่วงนี้ไม่ได้มาพร้อมเสียงดังหรือสัญญาณชัดเจน แต่มาในรูปแบบของความนิ่ง ความชัด และความรู้สึกว่าตัวเองกำลังกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้น โดยไม่ต้องพยายามเป็นใคร และไม่ต้องวิ่งไปข้างหน้าอย่างไร้ทิศทางเหมือนที่ผ่านมา ถ้าคุณสังเกตว่าความคิดของคุณกำลังเปลี่ยนก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยน ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการปรับจูนของจิต เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ชีวิตจะค่อยๆ เคลื่อนไหวตามจังหวะใหม่เมื่อจิตพร้อม และคุณไม่จำเป็นต้องเร่งอะไรเลย เพียงแค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกภายในของตัวเอง เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อจิตเริ่มเปลี่ยนระดับการรับรู้ สิ่งหนึ่งที่หลายคนสังเกตได้ชัด แต่ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ คือความไวต่อพลังงานรอบตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่เมื่อก่อนอาจไม่เคยเป็นคนอ่อนไหว ไม่เคยสนใจบรรยากาศ ไม่เคยรู้สึกอะไรกับสถานที่หรือคนเป็นพิเศษ แต่จู่ๆก็เริ่มรู้สึกได้ทันทีว่า ที่ตรงนี้อยู่แล้วอึดอัด คนคนนี้อยู่ใกล้แล้วเหนื่อย หรือบางสถานที่แค่เดินเข้าไป ใจก็สงบลงโดยไม่รู้เหตุผล ความไวนี้ไม่ได้เกิดจากการคิดมาก แต่มาจากการที่จิตเริ่มเปิดรับข้อมูลในระดับที่ละเอียดขึ้น เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่เคยรับได้แค่คลื่นหยาบๆ ตอนนี้เริ่มรับคลื่นที่เบากว่า ละเอียดกว่า และเงียบกว่ามากขึ้น พลังงานของคน สถานที่ และสถานการณ์เริ่มถูกรู้สึกได้ก่อนที่จะถูกคิดหรือวิเคราะห์ หลายคนจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นเมื่ออยู่ที่คนเยอะ ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก แค่การอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เสียงดัง หรืออารมณ์ที่ปะปนกัน ก็อาจทำให้ใจล้าโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะจิตเริ่มรับรู้พลังงานที่เคยถูกมองข้ามมาก่อน และยังเรียนรู้วิธีกรองมันอยู่ ในขณะเดียวกัน สถานที่บางแห่งกลับให้ความรู้สึกตรงกันข้าม แค่ได้นั่งเงียบๆใกล้ธรรมชาติ ใกล้ต้นไม้ ใกล้น้ำ หรืออยู่ในที่ที่พลังงานนิ่ง ใจก็เหมือนได้พักจริงๆ โดยไม่ต้องพยายามอะไร ความสงบแบบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความอิ่มเอมบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก เมื่อจิตไวขึ้น การอยู่กับคนบางประเภทอาจเริ่มเปลี่ยนไป คนที่เคยคุยกันได้ปกติ กลับทำให้รู้สึกตึง เครียด หรืออึดอัดอย่างไม่มีเหตุผล ขณะที่บางคนแค่ได้นั่งอยู่ใกล้ๆ โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก ใจก็รู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย สิ่งนี้ไม่ได้แปลว่าใครดีหรือไม่ดี แต่เป็นเรื่องของความสอดคล้องของพลังงานในช่วงเวลานั้น ช่วงนี้หลายคนจะเริ่มต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเกลียดคนหรืออยากแยกตัว เพราะจิตต้องการความนิ่งเพื่อปรับสมดุล การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นการพักระบบรับรู้ที่ทำงานหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความไวต่อพลังงานยังแสดงออกผ่านร่างกาย บางครั้งอาจรู้สึกแน่น หวิว หนัก หรืออ่อนล้า ทั้งที่ตรวจร่างกายแล้วไม่พบอะไรผิดปกติ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว แต่เป็นสัญญาณว่าร่างกายและจิตกำลังเรียนรู้การสื่อสารกันในระดับที่ลึกขึ้น ร่างกายเริ่มบอกว่าพลังงานแบบไหนเหมาะ หรือไม่เหมาะกับเรา สิ่งสำคัญในช่วงนี้ไม่ใช่การพยายามปิดความรู้สึก แต่คือการฟังมันอย่างอ่อนโยน เรียนรู้ว่าอะไรทำให้ใจเบา อะไรทำให้ใจหนัก และค่อยๆเลือกอยู่กับสิ่งที่หล่อเลี้ยงพลังงานของตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องรู้สึกผิด
ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไวต่อพลังงานรอบตัวมากขึ้น ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่ความผิดปกติ และไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการที่จิตกำลังปรับตัวเพื่อรับรู้โลกในระดับที่ละเอียดกว่าเดิม โลกไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่คุณกำลังรับรู้มันในแบบที่ลึกขึ้น เบาขึ้น และจริงกับตัวเองมากขึ้น และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไวนี้อย่างอ่อนโยน จะทำให้คุณค่อยๆ พบจังหวะใหม่ที่เหมาะกับหัวใจของตัวเอง โดยไม่ต้องเร่งรีบอะไรเลย เมื่อจิตเริ่มขยับเข้าสู่การรับรู้ระดับใหม่ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ คือการตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมของตัวเอง แต่เป็นการตั้งคำถามที่ไม่ได้มาพร้อมแรงต่อต้าน ไม่ได้อยากเถียงใคร และไม่ได้อยากพิสูจน์ว่าตัวเองถูกหรือใครผิด มันเป็นการตั้งคำถามที่นุ่ม ลึก และจริงใจ เหมือนจิตเริ่มอยากเข้าใจความจริงมากกว่าการยึดถือสิ่งที่เคยเชื่อมา ความเชื่อหลายอย่างที่เราเติบโตมากับมัน ค่อยๆ ถูกมองใหม่โดยไม่ตั้งใจ ความเชื่อเกี่ยวกับความสำเร็จ ความถูกต้อง หน้าที่ ความดี ความเหมาะสม หรือแม้แต่บทบาทของตัวเองในครอบครัวและสังคม จิตเริ่มถามเบาๆว่า สิ่งนี้ยังสอดคล้องกับหัวใจเราจริงไหม หรือเราแค่ทำตามเพราะเคยชิน สิ่งที่น่าสนใจคือ การตั้งคำถามนี้ไม่ได้ทำให้เกิดความโกรธหรือความขัดแย้งภายในเหมือนที่ผ่านมา จิตไม่ได้รู้สึกว่าต้องปกป้องความคิดเดิมอีกต่อไป แต่กลับเปิดพื้นที่ให้มุมมองอื่นเข้ามาอย่างสงบ เหมือนมีพื้นที่ว่างเกิดขึ้นในใจ พื้นที่ที่ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบเลือกข้าง และไม่ต้องรีบสรุป หลายคนจะเริ่มฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่หลงไปตามเสียงเหล่านั้นง่ายเหมือนเดิม จิตเริ่มแยกได้ว่าอะไรคือข้อมูล อะไรคือความเชื่อ และอะไรคือความจริงที่เหมาะกับเส้นทางของตัวเอง การไม่ต่อต้านไม่ได้แปลว่ายอมรับทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกด้วยความเข้าใจมากกว่าการตอบสนองจากอารมณ์ ในช่วงนี้อาจเกิดความรู้สึกแปลกๆ ที่เหมือนเราไม่ได้ยึดมั่นในอะไรเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้รู้สึกหลงทาง ความรู้สึกนี้อาจทำให้บางคนไม่สบายใจในตอนแรก เพราะการไม่มีคำตอบชัดเจนเคยเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่เมื่อจิตเริ่มคุ้นกับความว่างนี้ จะพบว่ามันคือพื้นที่ของการเติบโต เป็นพื้นที่ที่เปิดให้ความจริงใหม่ๆ ค่อยๆ เผยออกมาในเวลาที่เหมาะสม การตั้งคำถามโดยไม่ต่อต้าน ยังทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเปลี่ยนไป เราอาจไม่พยายามเปลี่ยนใคร ไม่พยายามชี้ถูกชี้ผิด และไม่รู้สึกจำเป็นต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา จิตเริ่มเข้าใจว่าทุกคนมีระดับการรับรู้และจังหวะของตัวเอง และการเคารพเส้นทางของกันและกัน คือรูปแบบหนึ่งของความเมตตาที่ลึกขึ้น สิ่งนี้ยังสะท้อนกลับมาที่การมองตัวเอง จิตเริ่มตั้งคำถามกับความคาดหวังที่เคยกดดันตัวเองมานาน เราอาจเริ่มปล่อยบทบาทที่ไม่จำเป็น ปล่อยความพยายามที่จะต้องเป็นในแบบที่คนอื่นอยากเห็น และเริ่มฟังเสียงภายในมากขึ้นโดยไม่รู้สึกผิด การตั้งคำถามแบบนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตวุ่นวาย แต่กลับทำให้ใจค่อยๆ เป็นอิสระ ความเชื่อที่หลุดออกไปไม่ได้ทิ้งความว่างเปล่า แต่เปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจที่ลึกกว่าเดิมเข้ามาแทนที่ และความเข้าใจนี้ไม่ได้มาจากการคิดเยอะ แต่มาจากการรู้สึกตรงกับตัวเองมากขึ้น
ถ้าคุณสังเกตว่าตัวเองเริ่มตั้งคำถามกับความเชื่อเดิมๆ โดยไม่รู้สึกโกรธ ไม่รู้สึกต่อต้านและไม่รู้สึกอยากเอาชนะใคร ขอให้รู้ว่านี่คือสัญญาณของจิตที่กำลังเติบโต จิตไม่ได้ปฏิเสธอดีต แต่กำลังขยายพื้นที่ให้ความจริงที่กว้างขึ้น ลึกขึ้น และอ่อนโยนขึ้น ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อจิตเริ่มเปลี่ยนระดับ การอยู่คนเดียวจะเริ่มมีความหมายที่ต่างออกไปอย่างชัดเจน จากเดิมที่การอยู่ลำพังอาจถูกตีความว่าเหงา ว่างเปล่า หรือถูกทิ้ง ช่วงนี้กลับกลายเป็นความรู้สึกที่จำเป็นต่อหัวใจอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่ใช่เพราะเบื่อผู้คน แต่เพราะจิตต้องการพื้นที่ที่เงียบพอจะได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง หลายคนจะเริ่มสังเกตว่าตัวเองต้องการเวลาส่วนตัวมากขึ้น แม้จะยังรักคนรอบตัวเหมือนเดิม แต่การอยู่กับผู้คนตลอดเวลาเริ่มทำให้ใจล้าโดยไม่รู้เหตุผล การพูดคุย การรับฟังเรื่องราว หรือการอยู่ในบทบาทเดิมๆนานเกินไป เริ่มดึงพลังงานออกจากข้างในอย่างเงียบๆ จิตจึงเริ่มขอพัก โดยไม่ได้มีความโกรธหรือปฏิเสธใครอยู่เบื้องหลัง การอยู่คนเดียวในช่วงนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่านเหมือนเมื่อก่อน แต่กลับมีความนิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เป็นความนิ่งที่ทำให้ใจได้หายใจลึกขึ้น ความรู้สึกที่เคยถูกกลบด้วยเสียงรอบตัวเริ่มปรากฏ ความคิดที่แท้จริงเริ่มค่อยๆโผล่ขึ้นมาโดยไม่ต้องพยายาม และหลายคนจะพบว่าการอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆ กลับเป็นช่วงเวลาที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต ในความเงียบนี้ จิตเริ่มจัดระเบียบตัวเอง ความรู้สึกที่ค้างคา ความเหนื่อยที่สะสม และอารมณ์ที่เคยถูกกดไว้ เริ่มค่อยๆคลี่คลายโดยไม่ต้องแก้ไขอะไร จิตเพียงแค่ต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัย พื้นที่ที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแสดงบทบาท และไม่ต้องเป็นอะไรให้ใครเห็น หลายคนอาจรู้สึกผิดในตอนแรกที่อยากอยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนกำลังทอดทิ้งคนอื่น หรือกลัวว่าจะดูห่างเหิน แต่ความจริงแล้ว นี่ไม่ใช่การถอยหนีจากความสัมพันธ์ หากเป็นการกลับมาดูแลความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์กับตัวเอง เมื่อจิตได้รับการพักอย่างเพียงพอ เราจะกลับไปเชื่อมต่อกับผู้อื่นได้อย่างเต็มใจและอ่อนโยนกว่าเดิม ช่วงนี้เองที่หลายคนเริ่มค้นพบว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการมีคนอยู่รอบข้างตลอดเวลา ความสุขแบบใหม่เป็นความสุขที่เงียบ เรียบง่าย และไม่ต้องมีพยาน ความสุขจากการได้นั่งเฉยๆ การได้อยู่กับลมหายใจ การได้ฟังหัวใจตัวเองเต้นโดยไม่ถูกรบกวน ความสุขที่ไม่ได้ตื่นเต้น แต่มั่นคงและลึกมาก การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่เป็นการปรับจูนพลังงานภายใน เมื่อจิตได้กลับมาอยู่ในจังหวะของตัวเอง เราจะเริ่มรู้ว่าควรให้พลังงานกับใคร ควรอยู่ตรงไหน และควรปล่อยอะไรไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องฝืนและไม่ต้องรู้สึกผิด ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเหงา แต่เป็นสิ่งที่หัวใจต้องการ ขอให้รู้ว่านี่ไม่ใช่สัญญาณของการแยกตัวออกจากโลก แต่เป็นสัญญาณว่าจิตกำลังเรียนรู้การอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง และจากพื้นที่เงียบนี้เอง จะค่อยๆเกิดความชัดเจน ความสงบ และความเข้าใจใหม่ๆ ที่จะพาคุณเชื่อมต่อกับโลกในแบบที่เบา ลึก และจริงใจกว่าเดิม โดยไม่ต้องเร่งรีบอะไรเลย เมื่อจิตเริ่มเชื่อมต่อกับตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น สิ่งหนึ่งที่หลายคนเริ่มสังเกตได้อย่างชัดเจน คือความคิดและความรู้สึกเริ่มเชื่อมถึงกันเร็วขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนมีบางอย่างภายในทำงานประสานกันโดยอัตโนมัติ คิดอะไรไว้ใจก็รู้สึกตามทันที หรือบางครั้งยังไม่ทันคิดเป็นคำพูด ความรู้สึกก็เกิดขึ้นก่อนแล้ว ในอดีต ความคิดกับความรู้สึกอาจแยกจากกันชัดเจน เราคิดอย่างหนึ่ง แต่รู้สึกอีกอย่างหนึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งภายใน ต้องฝืน ต้องกด หรือพยายามโน้มน้าวตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อจิตเริ่มเปลี่ยนระดับ ความแยกขาดนี้เริ่มลดลง ความคิดไม่จำเป็นต้องควบคุมความรู้สึก และความรู้สึกก็ไม่จำเป็นต้องต่อต้านความคิด ทั้งสองเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น หลายคนจะเริ่มสังเกตว่า สิ่งที่คิดไว้ไม่นานก็เริ่มสะท้อนออกมาในชีวิตจริง ไม่ใช่ในรูปแบบของปาฏิหาริย์แต่เป็นการตอบสนองที่เป็นธรรมชาติของโลกภายนอก ต่อพลังงานภายใน ความคิดที่มาพร้อมความรู้สึกชัดเจน จะมีน้ำหนักมากขึ้น และส่งผลต่อการตัดสินใจคำพูดและการกระทำอย่างแนบเนียน ในช่วงนี้ความรู้สึกภายในจะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศนำทาง คิดจะทำอะไร ใจจะบอกทันทีว่าเบาหรือหนัก ถูกหรือไม่ถูกกับตัวเอง หากฝืนไปในทางที่ไม่สอดคล้อง ใจจะอึดอัดอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน หากเลือกสิ่งที่ตรงกับหัวใจ จะรู้สึกโล่ง เบา และนิ่งขึ้นทันที แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนก็ตาม ความเชื่อมโยงที่เร็วขึ้นนี้อาจทำให้บางคนรู้สึกว่าตัวเองไวเกินไป คิดนิดเดียวก็รู้สึก คิดเรื่องเล็กๆ ก็มีผลต่ออารมณ์ แต่แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่ความเปราะบาง แต่เป็นความละเอียดของระบบรับรู้ที่เพิ่มขึ้น จิตกำลังเรียนรู้การใช้ความรู้สึกเป็นข้อมูล ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกดทับหรือหลีกเลี่ยงเหมือนที่ผ่านมา เมื่อความคิดและความรู้สึกสอดคล้องกันมากขึ้น การตัดสินใจในชีวิตจะเริ่มง่ายขึ้น แม้อาจดูช้าลงจากภายนอก แต่ข้างในกลับชัดเจนมากขึ้น ไม่ต้องลังเลนาน ไม่ต้องถามความเห็นจากหลายคน และไม่ต้องอธิบายเหตุผลยืดยาวกับตัวเอง การเลือกเริ่มมาจากความรู้สึกที่มั่นคง ไม่ใช่จากความกลัวหรือแรงกดดัน สิ่งนี้ยังทำให้หลายคนเริ่มเห็นผลของการคิดและรู้สึกในแบบเดิมซ้ำๆอย่างชัดเจนมากขึ้น หากอยู่กับความคิดลบ ใจจะหนักเร็ว หากอยู่กับความคิดที่จริงใจและเมตตา ใจจะเบาและนิ่งขึ้น ความเชื่อมโยงที่เร็วขึ้นทำให้เราไม่สามารถหลอกตัวเองได้นานเหมือนเดิม และนั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นโอกาสในการซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความคิดและความรู้สึกของคุณเชื่อมถึงกันเร็วขึ้น ขอให้รู้ว่านี่คือสัญญาณของจิตที่กำลังทำงานอย่างสอดคล้องมากขึ้น ไม่ใช่ความผิดปกติ และไม่จำเป็นต้องควบคุมมัน เพียงแค่ฟังความรู้สึกอย่างอ่อนโยน ใช้ความรู้สึกเป็นเพื่อนนำทาง และปล่อยให้ความคิดเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะค่อยๆพบว่าชีวิตเริ่มไหลลื่นขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องฝืนและไม่ต้องเร่งอะไรเลย ถ้าสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้กำลังสะท้อนบางอย่างในใจคุณ ขอให้คุณรู้ไว้อย่างอ่อนโยนว่า คุณไม่ได้หลงทาง และคุณไม่ได้เปลี่ยนไปในทางที่ผิด จิตของคุณแค่กำลังปรับระดับการรับรู้ เพื่อกลับมาอยู่กับชีวิตในแบบที่จริงกับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม การไม่อินกับโลกแบบเดิม ความคิดที่เปลี่ยน ความไวต่อพลังงาน การอยากอยู่คนเดียว การตั้งคำถามกับความเชื่อ และความเชื่อมโยงระหว่างความคิดกับความรู้สึกที่เร็วขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นสัญญาณว่าจิตกำลังเติบโตอย่างเงียบๆ คุณไม่จำเป็นต้องรีบเข้าใจทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องรีบไปถึงจุดไหน แค่ยอมให้ตัวเองอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างนุ่มนวล ฟังหัวใจให้มากขึ้น และเลือกสิ่งที่ทำให้ใจเบาในแต่ละวัน เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว และถ้าคลิปนี้มาหาคุณในช่วงเวลานี้ อาจเป็นเพียงการย้ำเตือนเบาๆว่า คุณกำลังอยู่ในกระบวนการที่สำคัญ กระบวนการของการกลับมาเป็นตัวเองในระดับที่ลึกกว่าเดิม อย่างสงบ และอย่างแท้จริง